สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านค่ะ วันนี้มาเจอกันสายนะคะ เพราะว่า เมื่อวานนี้ฝนตกค่ะ เมื่อวานนี้ฝนตกทั้งวันเลย แล้วก็ตกเมื่อคืนนี้อีกนะคะ จนถึงสว่าง เป็นไข้ค่ะ ทีนี้ปลูกของแล้วก็ออกไปแต่เช้าค่ะ นะคะ ออกไปแต่เช้าแล้ว ในสวนกล้วยสวน มะพร้าวมันเป็นชิโคน ค่ะ จะไม่ใช่ตม ค่ะ สาวดำก็ เปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนชุดนะคะเพื่อจะไป ทำงานสวนในสวนธรรมนะคะ โอ้ยสาวดำก็ <coughs> เกิดมานี่ก็ไม่ได้อยู่ตาม บ้านนะคะ คือไม่ได้อยู่บ้านนอกบ้านนาบ้านเกิดของตัวเองเนี่ย คือจบโรงเรียนออกโรงเรียนป.4 ก็ ไปทำงานนะคะ จบโรงเรียนป.4 ก็ไปทำงานรับจ้างนะคะ แล้วก็มาเป็นนักร้อง นะคะ ก็เล่าชีวิตก็อยู่แต่ในเมืองนะคะ ชีวิตก็อยู่แต่ไฟแสงสี อยู่กับไฟแสงสีตามร้านอาหารตามคาเฟ่ตามไนท์คลับ นะคะ ถึงได้มาเป็นนักร้องบันทึกแผ่นเสียงเมื่อปีพ.ศ. 2521 นะคะ แล้วก็มามีชื่อเสียงปีพ.ศ. 2523 ลำเพลินโต้ลมหนาว 24 ก็คิดถึงทุ่งลุยลายนั่นแหละนะคะ ก็จากนั้นมาจนถึงป่านนี้สาเหตุก็เพราะว่าก็เลยไม่รู้เรื่องราวของที่หมู่บ้าน ที่หมู่บ้านชนบทหมู่บ้านนอกเราเนี่ยนะคะ ก็ไม่รู้ว่า มันมามีฝนตกหน้าเนี้ยนะคะ สาวดำก็ว่ามันหนาวแล้ว มันหนาวมันแดดออกมันร้อนก็ไม่รู้ไม่คิดว่าจะมีฝนนะไม่รู้เรื่องเลยนะคะ ก็ไม่ได้อยู่ เนาะ ไม่ได้อยู่เราไม่ได้อยู่มาตั้งแต่เด็กแต่อะไรอย่างเงี้ยชีวิตส่วนใหญ่อยู่ใน ไฟแสงสีนะคะ ทีนี้ก็เปียกฝนค่ะท่านผู้ชม โอ้ยฝนเปียกเป็นไข้เลยทีเนี้ยประกอบกับ เราอายุมากแล้วมาโดนฝนกับ หัวเปียกหมดเลยเดินจากสวนธรรมมาที่รถน่ะ นะคะ มันก็เลยเปียกก็เลยเป็นไข้เลยนะคะ เป็นไข้อย่างแรงเลยทีนี้ก็ ขนาดว่าจะซ้อมเพลงก็ยังซ้อมไม่ได้นะคะ เพราะว่าร้องแล้วพลังเสียงมันไม่เต็มที่ นะคะพลังเสียงมันไม่เต็มร้อยนะคะ ว่าถ้าร้องเพลงนี่ก็ต้องพลังเสียงเต็มร้อยนะคะ เต็มร้อยเลยเปี้ยเลยถึงจะร้อง ได้ถึงจะมีพลังเสียงร้องแล้วก็ตะเบงร้องได้เนาะ ค่ะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิป ทีนี้สาเหตุที่ จะลงคลิปให้ทุกท่านได้ฟังกันได้เห็นกันเนี่ยก็คือ แฟนคลับทุกๆท่าน FC ทุกท่านคงจะจำเลขคงจะจำพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้ได้นะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ท่านก็เคยให้3ตัวและ2ตัวบ่อยครั้งนะคะ ค่ะทีนี้เมื่อก่อนสาวดำก็จะเก็บไว้นะคะเก็บกระดาษที่เราที่เขียนใส่กระดาษ A4 ไว้อะ ว่างวดไหน เข้านะคะงวดไหนเข้างวดไหนไม่เข้าอย่างเงี้ยสาวดำก็จะเก็บไอ้งวดที่เข้าไว้ ทีนี้พอนานมาแล้วสาวดำก็เลยไม่ได้เก็บไว้ท่านผู้ชม แต่จำได้ว่าแต่เคยเข้าค่ะของปู่องค์อาจย่าดอกไม้ทีนี้พ่อปู่องค์อาจเนี่ยท่านไปจำศีล ท่านไปจำศีลตั้งปีหนึ่งแล้วค่ะตั้งนี้แต่ไปจำศีลตั้งปีหนึ่งอยู่แต่ไม่ย่าดอกไม้ ตอนนี้พ่อปู่องค์อาจท่านกลับมาเมื่อคืนนี้ท่านกลับมาแล้ว ท่านกลับมาแล้วนะคะแล้วท่านก็เลยมา ให้พระอาจารย์น่ะคือพระอาจารย์น่ะฝันนิมิตฝันนะคะ ว่า ปู่องค์อาจมากับตาเกี้ยงค่ะ มากับตาเกี้ยง อันนี้เป็น พ่อปู่เล่าให้ฟังพ่อปู่388เล่าให้ฟังค่ะเมื่อเช้านี้ค่ะ นะคะ แต่ท่านเล่าหลายสิ่งหลายอย่างอยู่นะคะแต่ว่า บางอันสาวดำก็เล่าไม่ได้นะคะ นั่นแหละค่ะท่านบอกว่า ท่านไม่ชอบ ให้ลูกหลาน ดื่ม นะคะ ทีนี้ ก็ไม่มีใครรู้เนาะแต่ตามจริงสวนธรรมที่ไหนเขาก็ไม่ดื่มกันละค่ะแต่ว่าน้องโอเขาก็ไม่ดื่มนะคะ น้ำเตยเนี่ยแต่มันมีคือคนงาน คือ เขามาหากันอย่างเงี้ยคือคนงานก็หมายความว่า เขามาทำงานกับพวกลูกเขย กับพวกหลานลูกหลานเนี่ยค่ะเขาทำงานกันเสร็จแล้วเขาก็เลยนั่งเป๊กกันนะคะเนี่ยตามมันเป็นประเพณีของอีสานอยู่แล้วเนาะ ค่ะทีนี้เพื่อนพูดมานะก็ถูกของเพื่อนหมดนะคะ ทีนี้ท่านก็เลยบอกว่า ท่านมาให้งวดแรกท่านบอกว่าหลังจากท่านไปจำศีลอยู่หลายเดือนเกือบเป็นปีจ้ะ โอ้จนสาวดำก็ไม่ได้เอ่ยถึงพ่อปู่องค์อาจย่าดอกไม้เลยนะคะนี่แต่ว่าเวลาพูดเอ่ยแต่ว่าสาวดำก็เพิ่งจะรู้ว่า ปู่องค์อาจท่านไปจำศีล เวลานั้นเนี่ยนะคะ เนี่ยก็เรียกว่าปู่องค์อาจท่านให้มาให้เมื่อคืนเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะ เนี่ยนะคะปู่องค์อาจย่าดอกไม้ให้มาแล้วค่ะเนี่ยท่านผู้ชม เห็นชัดเนาะนี่เนาะเนี่ยนั่งเอ็นบอกกันนะ นะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้ค่ะปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ831เลขล่าง69นะคะ ปู่องค์อาจย่าดอกไม้นะคะ นี่ น้องเพ้นค่ะ น้องเพ้นนะคะนี่น้องเพ้นเทวดาน้อยเนี่ยนะคะให้ งวดเนี้ยให้รางวัลที่1อีกละเนี่ยนะคะ ก็ไปตักซื้อเอานะคะสาวดำก็เขียนตามที่ ย่าเขาเขียนมาให้ค่ะ นะคะนี่เลขน้องเพ้นนะคะเลขน้องเพ้นจ้ะ เลขน้องเพ้น375439ค่ะ ก็ดูกันนะคะแล้วนี่ ก็คือเลขพ่อปู่ศรีสุโธนะคะท่านก็เป็นห่วงลูกเป็นห่วงหลานค่ะงวดนี้ท่านให้258แล้วก็86แล้วก็98เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะนี่นะคะ แคปเอาเลยค่ะ อันนี้ก็เลขพ่อปู่สำที่อำเภอสิรินธรนะคะ พ่อปู่สำให้172737ค่ะพ่อปู่สำนะคะ มาแล้วเลขน้องนะเลขตาเกี้ยงนะคะเมื่อคืนนี้ท่านมากับปู่องค์อาจ มาสองคนนะคะปู่ พ่อปู่เล่าให้ฟังว่า มาแล้วก็ตาเกี้ยงไม่ได้พูดค่ะคือเป็นทหารอารักขา ปู่องค์อาจจ้ะ เนี่ยค่ะ มาเขียนให้แปลกค่ะก็เลยให้น้ำเตยน่ะเขาเขียน เนี่ยค่ะ น้ำเตยเขียนมาตัวเล็กๆเนี่ยสาวดำก็เลยเขียนนั่นให้เขาค่ะนี่ค่ะ เนี่ยค่ะก็มีวาดเป็นรูปหัวใจด้วยนั่นนี่ รูปหัวใจ <laughs> เนี่ยค่ะรูปหัวใจ น้องน้ำเตยเขาทำมาค่ะ เนี่ยค่ะ อะไรเนี่ย537038ค่ะท่านผู้ชม ทั้งหมดทั้งมวลนี่ได้มาเมื่อคืนนี้นะคะเนี่ย ปู่เกี้ยงอ่ะมากับปู่องค์อาจค่ะเมื่อคืนเนี้ยพ่อปู่เล่าให้ฟังนะคะ เนี่ยค่ะ ปู่เกี้ยงมากับพ่อปู่องค์อาจนี่นะก็ส่วนที่ว่าเขียนให้นี่ก็นี่ก็ไปหาหนามเตยนะแต่ว่าที่มาหาพ่อปู่นะ แต่ไม่ได้คุยกับพ่อปู่นะคะมีแต่มาคารวะพ่อปู่เฉยๆตาเกี้ยงนะคะมาสองครั้งสามครั้งตั้งแต่โน้นนะคะ จากนั้นก็ไม่ได้มาอีกมาตั้งแต่ คืออาม่ากับปู่องค์อาจนี่เป็นทหารนะคะ เนี่ยค่ะอันนี้ของปู่องค์อาจค่ะ อ๋อ อุ้ย ปู่องค์อาจให้831เอามา ให้น้องหนำเตย038ต้นเนี่ย อันนี้อะไรอันปู่องค์อาจให้69อันนี้ ตาเกี้ยงให้39 <laughs> เนี่ยค่ะ แคปเอานะคะแคปเอานะคะ แคปเอาเลยค่ะแคปเอาเลยนี่เห็นไหมเนี่ยเอาแคปเอาเลยอันนี้ก่อนอ่ะ เนี่ยค่ะแคปนะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เนี่ยนะคะสาวดำก็ไม่รู้หรอกค่ะว่าอันไหนอันนั้นเลขไหนจะออกเนาะ ก็สาวดำก็เล่าให้ฟังตามนั้นค่ะตัวสาวดำก็ ไม่สบายค่ะเดี๋ยวจะไปหาหมอก่อน จะไปให้โปรตีนก่อนจ้ะเพราะว่ารู้สึกหอบรู้สึกเหนื่อยนะคะ ก็สาวดำก็เลยเอามาบอก FC กันในคลิปนี้นะคะ ก็ตามที่เขานั่นให้มาล่ะค่ะ เมื่อวานนี้ เห็นพ่อปู่บอกว่าแม่ย่าไพลีจะคำขอแม่ย่าไพลี เมื่อคืนนี้ท่านฝนตกนะคะ เมื่อคืนนี้ฝนตกค่ะทางบ้าน FC ฝนตกไหม ที่อันนี้ที่นี่ตกนะคะที่บ้านละหานาเนี่ยที่อำเภอแวงน้อยเนี่ยตกนะคะ ค่ะตกกันจนสาวดำเป็นไข้เนี่ยค่ะเปียกฝนพอกลางวันร้อนจีเลยพอเย็น เย็นเย็นมาฝนปล่อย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 แล้วก็ตกทั้งคืนแล้วก็มาเมื่อวานนี้ตกทั้งวันนะคะ เมื่อวานนี้ตกทั้งวันเลยค่ะ แล้วก็มาเมื่อคืนนี้อีกจนถึงสว่าง นะคะ จนถึงสว่างเลยค่ะ ยังไม่ได้แล้ววันนี้ก็อากาศครึ้มทั้งวันเลยค่ะท่านผู้ชม โอ้อากาศครึ้มทั้งวันโอ้ยไม่ได้คาดเข็มขัดตอนดีๆเจ้าประธานได้ออกในเมือง <laughs> อ๋อคาดแล้วบัดใดอะคาดแล้วสาวดำคาดมาแล้วพอดีมา ไอ้จอดตรงนั่นปั๊มน้ำมัน ค่ะ นั่นแหละค่ะ FC ก็จำกันได้แล้วเนาะนี่เนาะค่ะเนาะ เนี่ยแหละค่ะ เลขคล้ายๆกันนั่นเนี่ยนะ แต่สาวดำว่างวดนี้ต้องมีถูกแน่นอนล่ะค่ะที่สวนธรรมเนาะไม่รู้ว่าเลขตัวไหนล่ะแต่ว่า สวยนะเนี่ยดูค่ะเนี่ยสวยเนาะ นี่ค่ะแคปอีกทีนะท่านผู้ชมเนี่ยอันนี้เลขของตาเกี้ยงนะคะ น้องเตยน้องเตยเตยเตยเขาเรียกกัน เนี่ยค่ะ เลขของปู่เกี้ยงนะที่ให้น้องหนามเตยนะคะงวดนี้ให้ สามไอ้นี่เลยหายเป็นแถวแบบนี้หายเป็นแถวแบบนี้เลยค่ะเอาแคปเอาเลยค่ะแคปเอาเลยกันเรียกตาเกี้ยงนะคะ เนี่ยค่ะ จ้ะอันนี้เลขปู่องค์อาจญาติดอกไม้นะคะที่เพิ่นเพิ่งมาให้งวดแรกอะตั้งแต่ปีหนึ่งแล้วเนี่ยเพิ่งให้เนี่ยค่ะ เลขสวยนะ อันนี้เลข น้องเพ้นค่ะเลขน้องเพ้น มา เลขน้องเพ้น สวยเหมือนกันนะนี่ แคปเอาเลยค่ะแคปเอาเลยค่ะ นี่เลขอีปอเขาได้ก็ได้นี่ ค่ะ ตัวปักใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ อันนี้เลขของ ปู่สิรินธรนะคะ17 27 37เนี่ยค่ะ เรียบร้อยนะคะขอทุกท่านโชคดีค่ะงวดนี้นะ เราจะไม่ผิดหวังอีกนะคะ สู้อีกก็ตั้งจ้ะ นะคะ ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้สาวดำนะคะขอให้ท่านโชคดีงวดนี้ค่ะงวดนี้เป็นงวดที่3นะเราต้องไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ